มาครับเพื่อนๆครับอีกหนึ่งรุ่นนี่คือเจ้าตัว Ford Ranger ตอนเดียว Cargo Box ผมบอกเลยเป็นอีกหนึ่งรุ่นเป็นขวัญใจของที่นี่เลยนะครับ ในส่วนของคันนี้เพิ่งเข้ามาและที่สำคัญคือรอราคานิดนึง ผมบอกเลยว่าราคาน่าจะ สองแสน หน่อยๆ และที่สำคัญคันนี้เป็นกล่อง Cargo Box และมีล้อผ่ามาเรียบร้อย โครงสร้างโคตรดีเพื่อนๆมาดูกันครับ หกหนึ่งเก้าเจ็ด ครับคันนี้ครับเป็นตัวอีกหนึ่งรุ่นนะที่ผมขายไปเกือบจะหมดแล้วอ่านเพื่อนดู เนี่ยคันนี้เดิมมากไม่มีขยับเลยน็อตไม่เคยแกะสีไม่เคยทำใหม่เพื่อนดูเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์นะครับ เบดีเซลดีเซลเกือบจะออกเบนซินละดีเซลหนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหกสิบแรงม้านะฟอร์ดจะเป็นหนึ่งร้อยหกสิบแรงม้านะครับหนึ่งร้อยหกสิบแรงม้าเกียร์ธรรมดาหก speed บอกเลยว่า ข้อได้เปรียบผมผมจะชี้ให้ฟังนะว่าฟอร์ดทำไมถึงน่าใช้และน่าสนใจ ผมบอกเลยเว้ยอันดับแรกในส่วนของโครงสร้างครับก็คือแชสซีครับ แชสซีฟอร์ดนิสสันนะครับแล้วก็เชฟโรเลตพวกนี้เขาจะใช้แชสซีเบอร์เก้านิ้วเพื่อนๆคือมันจะหนามากใหญ่มากเพราะฉะนั้นการรับน้ำหนักเนี่ยโอกาสที่จะหักครึ่งหักกลางผมบอกเลยแทบจะไม่มีเออเอาเพื่อนๆมาดูในส่วนของยางครับ ยางคันนี้เป็น เดี๋ยวขอดูกัน รีบมากผมสองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก ปียี่สิบสี่ใช้ได้อีกสองปีเลย แห้งๆอันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะเพื่อนรถมาผมรีบเลย เครื่องยนต์ สองจุดสอง ดีเซลนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเกียร์ธรรมดาหก speed นี่ เพื่อนดูเป็นมือหมุนนะครับเป็นมือหมุนกุญแจได้มาครบเลยสองดอก ผมชอบฟอร์ดตรงที่ว่าเทคโนโลยีในส่วนของ ออปชั่นการใช้งานเขาค่อนข้างคุ้มนะครับคุ้มมากเพื่อนๆดู นี่พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับนี่ขนาดตอนเดียวนะอันนี้คือควบคุมเสียงพวงมาลัยมีบลูทูธพร้อมนะเพื่อนๆเนี่ยมีบลูทูธพร้อมแล้วก็การตั้งค่าต่างๆจะอยู่ตรงพวงมาลัยเกือบจะทั้งหมดเลยส่วนตัวนี้คือตั้งค่าหน้าจอตัวเรือนไมล์นะเพื่อนๆนะเนี่ยอ่ะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น ครับ หกพัน กับหก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเมตรวิ่งน้อยมากอันนี้มีกล้องบันทึกหน้าแถมไปด้วยเพื่อนๆดู โอ้โหใหม่มากปีสิบเก้านะครับเกียร์เดินหน้าหก speed เนี่ยดูเอาเลยใครหางบประหยัดประหยัดคันนี้อย่าพลาดนะครับ ผมบอกว่าราคาเขาทำราคาดีแน่ นะครับราคาซื้อได้แน่อ่ะเพื่อนดูผมฉีกให้ดูโอ้โหไม่เคยมีใครฉีกเลย นี่เพื่อนดูนี่ รอยเม็ดอาร์คเนี่ยเห็นไหมตัวตำแหน่งต่างๆอยู่หมดนะครับนี่คือรถเดิมมากๆเอาคันนี้ไปใช้เพื่อนผมไม่ต้องอะไรเยอะเลยแล้วก็เบาะเป็นเบาะหนังนะครับจากนี้เลยก็จะมีตำหนินิดๆหน่อยๆนะครับมันแตกเนี่ย นะครับก็เป็นตามนี้แล้วเครื่องไม้เครื่องมืออยู่ครบนะครับ เพื่อนดู cargo box ไฟหรี่ครบนะครับสี่ดวงด้านหน้านะครับติดหมดนะครับหนึ่ง